ผมมีลูกน้องอยู่3 คน บักหนึ่งกับเจอสภาพนี่ บักหนึ่งกับบ่ปาก บักหนึ่งกับบ่ลวงๆเลย ไปใส่ละบักลวงๆเลย บักมอเตอร์เวย์ไปใส่
มันไม่ก็มีดินนะ
ไปกรมที่ดิน
มันไม่ขายหน้า
ไปขายหน้าไปขายที <laughs> ไปขายทียังโมมาอยู่พี่น้อง ล่าลูกพี่ไปขายทียังโมมาอยู่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับจากหลายๆคนถามว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ ยังอยู่สังกัดค่ายจอนนี่มิวสิกเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
และก็ยังรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการร้านจอนนี่และมีหน้าที่นั่งกินเหล้ากับแขกเหมือนเดิมนะครับยังอยู่ <laughs> บ่ไปใสนะครับสาธิตตายต่ำนะครับชายผู้มีเป็นแรงบันดาลใจ
แล้วอาจจะ
กินเหล้าได้เศร้าครับพี่น้องลูกพี่เขามาห่าน เมาล่ะ วันนี้ครับเปิดตัวสาว คนใหม่ในดวงใจของสาธิตเพิ่นพามากินข้าวแลงน้ำ นะครับ มาขอเป็นว่า
มากนะ
นั่งตอนนี้นั่งอยู่ทั้งขางครับเดี๋ยวจะแพนให้ดูเดี๋ยวจะแพนให้ดู มากวะ
มันก็ดุดยอดนะ
ซื้อน้องหยังซื้อน้องหยัง
ชื่อน้อง มิวครับ
ฮะ
น้องมิว
น้องมิวนะครับ ซึ่งรักเขาคือเก่า มักเบิดปีเบิดศาสตร์ครับพี่น้องจีบเบิดทานนะครับ <laughs> สวัสดีครับน้องมิวสวัสดีครับสวัสดีครับ สาวอุบลคนงามครับ เอ้ยถึงใจเพิ่นหลาย ถึงใจเพิ่นหลาย <laughs> ถึงใจหลายอุตส่าห์มานั่งกินข้าวแลงน้ำถึงใจหลายนะพี่น้อง เป็นผู้ชายที่เล่นผู้ชายหลายๆคนอิจฉาที่สุดนะครับสาธิตตายต่ำ นะฮะเป็นผู้ชายที่หลายคนอิจฉามากเลยนะฮะสาธิตตายต่ำเขาจะมีสาวๆไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับตั้งแต่อยู่กับผมมา5 ปี 6 ปีเนี่ยไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับจนผมจำได้แล้วว่าน้องไผ่กูคนไหนแน่ แล้วก็ผ่านไปไม่เกิน2 วันก็ร้องไห้เหมือนเดิมครับไห้งากงากพี่น้อง บัดดี้ไม่ใช่บงุด
มันกลับ
ฮะ
มาหาเมีย
กลับเมื่อไปหาเมีย <laughs> ผมมีลูกน้องอยู่3 คน บักหนึ่งกับเจอสภาพนี่ บักหนึ่งกับบ่ปาก บักหนึ่งกับบ่ลวงๆเลย ไปใส่ละบักลวงๆเลย บักมอเตอร์เวย์ไปใส่
มันไม่ก็มีดินนะ
ไปกรมที่ดิน
มันไม่ขายหน้าแล้ว
ไปขายหน้าไปขายที <laughs> ไปขายทียังโมมาอยู่พี่น้อง ล่าลูกพี่ไปขายทียังโมมาอยู่ <laughs> บักหนึ่งกับบ่ปากบักหนึ่งกับบ่วัวเศร้าเดี๋ยวปืนนาเดี๋ยวบอกมอเตอร์เวย์กับบอกวุฒินางคูกันพี่น้องเบิ้ง วันนี้เปิดตัวสาวคนใหม่ของสาธิตตายต่ำนะครับ พี่น้องครับจะอิจฉาสาธิตนะครับ วันนี้เพิ่นมากินข้าวแลงนำกัน นะครับมากินข้าวแลงนำกัน <laughs> มักเขาบ่
อ้วน
ฮะ
บ่เหลือละ
บ่เหลือเลยบ่
บ่เหลือ
ให้คำคมน้องเขาไปหนึ่งคำคมสิ
ถ้าเจ้ามักคนหน้าตาดี
เออ
ชาตินี้ เจ้าคงคือยิ้ม
บ่ได้ เดี๋ยวสิ คลิปมันสิแบนกันดอก ได้หยังสู่เขากินล่ะมื้อแลงนี่ เนาะ หูหมู หูหมู มื้อหน้าครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิชวนผู้สาวเพิ่น น้องหยังก่อนนะ
น้อง
ไปกินข้าวอยู่นานะครับ ไปกินข้าวอยู่นา เออ เออ เอาพี่น้องครับ เอาส่ำนี้แหละครับ เปิดโต จิ๊บจิ๊บน้ำจิ้มนะครับ แล้วมาค่อยเบิ่งรอบหน้าว่าผู้สาวสิยังอยู่นำบ่นะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝากดูแลอ้ายเพิ่นแหน่เด้อน้องเด้อ
ได้
อ้ายเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะ เพิ่นเกิดมาเพิ่น ชีวิตเพิ่นมันสมองเพิ่น เพิ่นคิดอยู่เรื่องเดียวนะน้อง
เข้าใจ เข้าใจ
หนูต้องเข้าใจเด้อ
เราบอกกับหนูซุมื้อเลย
บอกอยู่ซุมื้อเลย
แม่บอกนี่เห็น
บอกอยู่เรื่องเดียว
แม่นค่ะ
มึงเที่ยวซ่อมน้องเขานะ มึงสินั่นน้องเขาอย่างเดียวเลยแม่นบ่
ซุมื้อซุมื้อกันเที่ยวส่งเหล้าให้อ้ายแน่
เออ เออ <laughs> เอาพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ก็เลยเอาให้ทราบว่าสาธิตตายต่ำยังอยู่กับจอนนี่มือปราบคือเก่าครับ พุทธกาฬสินธุ์ลาไปหาเมีย หาลูก บักบ่ปากกับบักนั้น ส่วนมอเตอร์เวย์ไปขายนา ยังบ่กลับมา เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาลูกน้องสามคนนั่งประกบกัน ให้พี่น้องเบิ่งครับว่าบรรยากาศมันสิเป็นแนวไหนครับ ลาไปก่อนครับ ร่ำรวยครับ สวัสดีครับ